เลี้ยงชีพอยู่ แม้นว่าสิมีอาชีพในการหาเลี้ยงชีพด้วยการฆ่าสัตว์อยู่ก็ตาม พวกเธอทั้งหลายพึงกระทำนะ สามเวลา ก่อนเฮาสิลุกขึ้นจากที่นอนว่า เฮ็ดชั่วขณะเดียว ชั่วขณะแค่ว่าลัดข้อมือเดียวแหม แต่ว่าเอาอาการปีติมาเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเป็นผู้ทรงฌานนะ พวกเฮาเฮ็ดไปแล้วมันบ่ยากดอก เฮาทรงสองทรงสามไปยังเลยก็ยังได้แม่นบ่ล่ะ มืนตาพึบขึ้นมา วึบขึ้นใส่แม่มึงสามโลดแน่ เห็นบ่ล่ะ หมายถึงผู้เฮ็ดไปแล้ว ฌานที่หนึ่ง รู้ลมหายใจกับอาการปีติเกิด เนี่ย คือเจริญฌานที่หนึ่งแล้ว ฌานที่สอง บ่ต้องรู้ ลมหายใจก็บ่มี คำบริกรรมก็อิหยังก็บ่มี แต่ว่ามีอาการปีติเกิดโลด นี่สองแล้ว ฌานที่สาม มีความอิ่มเอิบอยู่ในตัวเอง แค่นี้ นี่คือพวกเป็นแล้วง่ายๆ พวกบ่ทันเป็นก็พยายามฝึกเอาให้มันได้ปฐมฌานก่อน ทรงฌานอันหนึ่งหนึ่งให้มันได้สักนะ เนี่ย แค่รู้ลมหายใจเข้าแล้วอาการปีติเกิดปึ๊บแล้วลุกบาดนี้ แต่ฟ้าวลุกไปห้องน้ำห้องในไป ไปทำกิจการงานก็พาไปนะ จั่งว่าบอกละเอียดคักปานนี้ล่ะ บอกเบิดฮอดความรู้สึก บอกศัพท์พร้อม บอกความรู้สึกพร้อม ลมหายใจแบบนี้ ความรู้สึกนิ่มนวลอยู่นี่ เอิ้นว่าฌานที่หนึ่ง หรือปฐมฌาน เจริญฌานที่หนึ่ง บอกเบิดซุแนว ฌานที่สอง บ่มีลมหายใจ แต่ว่ามีอาการปีติเกิดขึ้น สิขนหัวลุกวาบก็ซ่าง สิเป็นอยู่ในจุดกลางหน้าผากก็ตามเนี่ย อันที่สาม บ่มีปีติตัวนั้น แต่ว่าลุ่มลึกเข้าไปสู่ปัสสัทธิเลย อิ่มอยู่ในหั้นเลย ลึกเข้ามาอิ่มไปในหั้น เนี่ยบอกมาสามแล้ว ตัวที่สี่มันเป็นการเข้า เลยบ่บอก เอาแค่หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็ทะลุแล้วนะ รู้จักบ่ ทะลุ ทะลุโลกออกได้แล้วเด้ บ่เข้าไปยึดติดในโลกละ ก็มันเห็นความเกิดดับเนี่ยแค่ปฐมฌานเพิ่นว่า บ่ว่าแต่เพิ่นว่าล่ะ เฮาก็ว่าคือกันนั่นแหละ เพราะว่าเฮาว่านำเพิ่น เฮาก็ทดสอบทดลองตามที่เพิ่นว่ามา กูบ่เชื่อ กูเฮ็ดเอาเอง จักว่าล่ะ ก็เลยว่า อาศัยเพิ่นนั่นแหละ เป็นผู้บอกแนะนำสั่งสอน แต่ว่าเฮาบ่เชื่อ บัดนี้เฮาทดลองเอาเองตั๊วเนาะ ทดลองดูเข้าดูเข้านะ อ๋อ มันก็เป็นไปตามที่เพิ่นว่า บัดนี้เฮาจึงว่าเอาเอง จักว่าล่ะ ก็เอาตัวของนี่แหละ เป็นเครื่องยืนยันพิสูจน์ในตัวเอง บัดนี้ พิสูจน์คำสอนเพิ่นก็ถืก <coughs> บ่เชื่อแต่ว่าพิสูจน์ จักว่าล่ะ